เบื้องต้นเลยคืออยากให้น้องค่ะได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนที่ต่างวัยกันนะคะเพราะว่ากิจกรรมนี้ตั้งแต่อายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปี ก็เลยอยากให้น้องเนี่ยได้มาลองทำความรู้จักการอยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆ ที่ไม่ใช่เพื่อนในโรงเรียนค่ะ
ที่ตัวเนื้อหาของโครงการนะครับที่มีเรื่องของการกินการออกกำลังกาย ซึ่งมันก็น่าจะมี ความเกี่ยวข้องกับหน่วยงานนี้อยู่แล้ว ที่จะช่วยทำให้เกิดมุมมองใหม่ๆเกิดขึ้น ก็เลยสนใจที่จะส่งเข้ามาร่วมครับ
ก็ชอบกิจกรรมเอ่อกินดีค่ะ เพราะว่าเราจะแบบสามารถช่วยคุณแม่เลือกซื้ออาหารที่ถูกวิธีถูกต้องค่ะ
ชอบกิจกรรมทำอาหารครับทำแซนด์วิชครับ เพราะว่าสามารถเพิ่มทักษะการทำอาหารให้ดีขึ้นได้ครับ
แล้วก็วันที่สองที่เรียนเกี่ยวกับกิจกรรม ออกกำลังกายค่ะ รู้สึกสนุกค่ะ
หนึ่งก็รู้ว่าควรจะรับประทานอะไรอะไรที่มีประโยชน์แก่ตนเอง แล้วก็ได้ออกกำลังกายเพื่อที่จะให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ
ก็คือการปรับตัวที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นนะคะ แล้วก็การที่ เหมือนกับว่าเขาก็จะ เหมือนเล่าเรื่องราวรายละเอียดว่าวันนี้เรียนอะไรพี่สอนอะไรได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างอะค่ะเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้น
กลับบ้านก็ ทานอาหารได้ดี แล้วก็มีการมาคุยให้ฟังว่ากิจกรรมมียังไงบ้างค่ะ แล้วก็เป็นประโยชน์ยังไงค่ะ
จริงๆก็ เท่าที่มองแบบยาวๆก็คือเขาน่าจะมองเห็นว่าประโยชน์ของการเรียนรู้ชีวิตก่อน คือเราคงมีทั้งการกินที่เป็นเรื่องของเจอทุกวัน แต่ทำไงให้มันดีขึ้น นะครับรวมถึงการนอนที่บางคนก็อาจจะนอนมากนอนน้อย ก็จะได้รู้ว่ามีผลยังไงกับร่างกายของเรานะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของชีวิตในระยะยาวด้วย
ก็รู้สึกสนุกได้ทำกิจกรรม ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่เราไม่เคยจะรู้ค่ะ
แล้วก็อยากจะเอาเรื่องที่ พี่ๆสอนมาไปปรับใช้ค่ะ
สุดยอดมากเลยครับ
ด้วยเรื่องที่เขาไปคุยกับกลับมาคุยนะครับก็บอกว่าสนุกดีนะครับแล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆที่บางทีเราก็อาจจะ ลืมนึกถึงไป นะครับก็คิดว่าน่าเป็นประโยชน์ในในภาพรวมมากเลย
สนุก สุข healthy เย้ยอดเยี่ยมครับปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ